จากคนตีต่างมองคนละอย่าง
ยายคุณนายจอมโหดทำไมมันถึงได้งกขนาดนี้วะเงิน 1,000 บาทก็เท่ากับ100 เดียวเท่านั้นน่ะซื้อผักมาต้มจับฉ่ายก็หมดแล้วอุ้ยนั่นน่ะดิ สงสัยชาติที่แล้วนะต้องเกิดเป็นเกลือสินเธาแน่ๆเลยแกชาตินี้ถึงได้เกิดมาเค็มปีเค็มขนาดใช่ถ้าหากว่าเอาเกลือไปโรยบนตัวคุณนายเนี่ยนะฉันว่าเราต้องได้เนื้อเค็มมากินแน่ๆเลยแก ก็มันจริงนี่หว่าแกไม่เห็นเหรอให้เงิน 1,000 บาทจากโต๊ะจีนอะไรเนี่ยนะจะบ้าเหรอวะเฮ้ย แกไม่หยุดพูดนะเดี๋ยวแกจะได้เจอเนื้อเค็มยัดปากแกแน่ อุ้ย <laughs> โอ้ยพี่ชายคุณตั๊ดแต้บคือว่าเมื่อตะกี้ที่เฮาอู้ไปก็
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะ ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันเข้าใจเธอสองคนนะเป็นใครเจอแบบนี้ก็ต้องโมโหเป็นเรื่องธรรมดา ฉันเห็นใจเธอสองคนนะ พรุ่งนี้ คุณแม่กับน้องชายของฉันไม่อยู่บ้าน กว่าจะกลับนะก็ดึก ฉันอยากให้เธอสองคน มาทำความรู้จักกับแม่ชื่นซะ แม่ชื่นเขาเป็นแม่ครัวใหญ่ของที่นี่ และเขาก็เต็มใจช่วยเหลือพวกเธอทุกอย่าง ฉันจะให้แม่ชื่นเนี่ย เตรียมที่นอนให้เธอที่เรือนคนงานนะ งานนี้ ถ้าพวกเธอเอาชนะใจเพื่อนๆคุณแม่ของฉันได้แล้วก็ เธอ ก็จะชนะทุกอย่าง
ใจเจ้า เห็นไหมแก ในความมืดมิดของพวกเราก็ยังพอมีดาวดวงเล็กๆส่องแสงสว่างให้นะ นี่ฉันว่านี่นะแกเปลี่ยนจากการปลื้มอีแต่เพชรรุ่งเนี่ยมาปลื้มคุณเจจะดีกว่าไหม
แกจะบ้าเหรอ หัวใจฉันน่ะไม่มีที่ว่างเหลือแล้ว
อุ้ย
โอ๊ย
นี่ตกลงว่าใครเนี่ยป้าชื่นเหรอป้าชื่นแม่ชื่นแม่ชื่น เฮ้ย อ้าวบารมี
Morning ครับสาว
โหยนี่เอารถใหม่มาเลยเหรอ สวยจังเลยไหนขอดูหน่อยนะ โหยป้ายแดงซะด้วยนะเนี่ย
เงินโบนัสของผมปีที่แล้วนะครับ
โหนี่เอาเงินโบนัสมาถอยรถป้ายแดงเลยเหรอ
แล้วนี่จะไปบ้านนายทัเทพกันเลยหรือเปล่าครับ
เดี๋ยว
อะไร
นายรู้ได้ไง
เอ้า
นี่ ฉันเป็นคนโทรบอกบารมีเองนั่นแหละ
แกไปบอกเขาทำไมอะ
เอ้า ก็ถ้าหากว่าไม่ใช่เพราะบารมีเนี่ยเราสองคนจะเข้าบ้านอีตาทัเทพได้ยังไงเล่า
เชิญเลยครับสาวๆทั้งสองเลยครับผมเชิญเลยครับทางนี้นะครับ มา เชิญเลยครับเชิญเลยครับค่อยๆนะครับ
ขอบใจนะจ๊ะบารมี
โอ้ย เชิญเลยครับผม ค่อยนะครับ
ใจนะ
เชิญครับ
ขอบคุณความรักจากเธอนั้นที่เติมชีวิตที่มันว่างเปล่าอยู่เคียงข้างฉัน ในวันนั้นและในวันนี้ก็มีเธออยู่
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
นี่ นั่งอยู่เฉยๆสิแต่กดมั่ว นี่ บอกให้นั่งอยู่เฉยๆไง
แค่นี้ทำเป็นห่วงเล่นนิดเล่นหน่อยไม่ได้
ไม่ได้
บารมีฉันว่าเดี๋ยว เธอจอดส่งเราสองคนข้างหน้านี่แหละนะ
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวเราสองคนต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไง
เฮ้ยไม่เป็นไรฉันรอได้
ไม่ได้หรอกบารมีฉันไม่อยากให้คนที่บ้านอีตาทัศเทพเห็นว่าเรามีรถยนต์มาส่งอ่ะเดี๋ยวมันจะน่าสงสัย
จ้ะจ้ะ
ใจนะจ๊ะ นี่ลิสา
มีอะไร
ฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมแกต้องกัดกับบารมีไม่เลิกด้วยตอนนั้นไม่ทะเลาะไม่เด็กๆไปได้อ่ะ
ก็คนมันไม่ชอบขี้หน้า เห็นแล้วลมเสีย มีอะไรปะ
อ้าวถามดีๆมากวนกันทำไมเนี่ยคะ
นี่แม่ชื่นแม่ครัวใหญ่ของที่นี่
สวัสดีเจ้า
ถ้าเธอสองคนจะทำเมนูไหนอยากได้อะไรนี่ก็บอกแม่ชื่นได้เลยนะ
เจ้า
ทุกอย่างควรจะเป็นไปตามความเหมาะสมนะคะคุณเทียน เราช่วยเด็กสองคนเนี่ยก็ถือว่าโกงคุณหญิงมากพอละ และอีกอย่างหนึ่ง เราควรจะให้โอกาสเขาแสดงความสามารถเองบ้างนะ
อ้าว ไหนเป็นงั้นแล้วครับแม่ชื่นแต่แม่ชื่นบอกว่า ยินดีช่วยทุกอย่างไงล่ะครับ แม่ชื่นช่วยนะครับนะอ่ะเอาไปนะครับ
ค่ะ อย่างนี้ก็ถือว่าช่วยแล้วไงคะ ก็ช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ช่วยแนะนำเท่าที่แนะนำได้อย่างนี้ก็พอแล้วนะคะ คุณเทียนเก็บเงินไว้เถอะนะคะ
แม่ชื่น
<laughs> บ่ฮื้อคุณเทียนเสียน้ำใจบ่ฮื้อทุกอย่างคุกคักเกินไป เราปะกันก็ละเกิ่งทางเนอะแม่ซอนขอยืมเงินไว้ก่อนนะเจ้าเหือเท่าหู้จะคืนฮื้อ <laughs> ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ทั้งสองคนนั่นน่ะคุยอะไรกับคุณเทียนนะ
จากที่ฉันคลุกคลีกับพวกไฮโซไฮซอมานานเนี่ยนะฉันพอจะรู้ว่าคนพวกนี้ชอบอะไรที่ทันสมัยแล้วก็ in trend ฉันคิดออกแล้วล่ะว่าฉันจะทำอาหารพื้นเมืองแบบเพื่อสุขภาพหรือที่เขาเรียกว่า healthy food ไง
เฮ้ย รักอะแกนี่เก่งจริงเลยนะเรื่องพวกเนี้ย
ข้าน้อยขอนับถือ <laughs> ลุกขึ้น ก็ฉันทำงานโฆษณานี่นะฉันก็ต้องรู้สิว่าผู้บริโภคต้องการอะไร คุณนายพวกนี้ก็เหมือนลูกค้านั่นแหละ Healthy food สุขภาพแก โอ๊ยนางแมว ตกใจหมดเลย
ทำมันขวัญอ่อนไปได้ ฉันเอาน้ำกับขนมมาให้กินสิอร่อยนะ
แกไม่ต้องทำเป็นพูดเลย แกต้องการอะไร
แหม ทำเป็นรู้ ฉันเห็นแกสองคนเนี่ยซุบซิบอะไรกับคุณเทียนคุยเรื่องอะไรกันอะ
เวลาที่คนอื่นเขาซูซีกันเนี่ย ก็หมายความว่าไม่ต้องการให้คนอื่นฟันด้วย
ใครฟันใคร นี่อย่าบอกนะว่าคุณเทียนอะจะฟันแกสองคน ฉันรับไม่ได้ฉันไม่อยาก
โอ๊ย แกบ้ากันไปใหญ่เลย แกจะไปไหนก็ไปเลยป่ะ ช้างกับเพื่อนจะคุยกันสองคน
ไม่ไป ฉันจะไม่ไปไหนเพราะว่าบ้านหลังเนี้ย รองจากแม่ชื่นแล้วก็ฉันนี่แหละที่ใหญ่ที่สุด แล้วฉันน่ะก็จะต้อง รู้ทุกเรื่อง
แกจะไปดีๆ หรือจะให้ชาสอโคโซไป
ส่งสิถ้าแน่จริง
จริงนะ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
พร้อมนะ
พร้อม สิ
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับเราสองคน
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อยู่ใกล้เธอเป็นงี้อีกแล้ว No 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 อีกแล้วอีกแล้ว ใจฉัน ทางจะเกรง แค่เห็นก็วิ่งก็ว่า